สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เจอกับแอดไฟนะครับผมไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผม วันนี้แอดไฟอยู่ในเซิร์ฟ PVX ของ Dinosarin นะครับ พอดีปรับใหม่เป็น PVX แล้วนะครับผมไม่ใช่ PVXC แล้วนะ ตอนนี้แอดไฟก็อยู่บนกิฟฟินนะครับ หลายคนสงสัยนะครับ ดูสงสัยแน่เลยว่ามาทำอะไรนะครับ วันนี้ดูสิ มาพร้อมกิฟฟินป่านะครับ ผมกำลังลุมตีอยู่เลยนะ พอดีวันนี้นะครับเรามีภารกิจนะครับที่จะมาสอนทำ kibble กริฟฟินนะครับ เพื่อเอาไปเป็นอาหารใช้จับกริฟฟินนะครับผม เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าขั้นตอนมันทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมเราต้องเก็บชิปกริฟฟินนะครับผมชิปน้องก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ชิปแบบนี้เลย นี่ครับชิปกริฟฟินนะครับผมเป็นกริฟฟินตัวไหนก็ได้เวลอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่เป็นชิปที่ยังไม่หมดอายุนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาฆ่ากริฟฟินกันเลยนะครับ นี่เลยพร้อมแล้วครับปืนเทค อยู่ไหนมาแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวแล้วล่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บ ชิปกริฟฟินกันตรงเขานะครับผมเพื่อง่ายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอยิงได้แล้วนะครับ น้องก็จะตกลงมานะครับ เราก็จะเก็บชิปได้ง่ายขึ้นนะครับผมเราหากริฟฟินแถวนี้กันเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับผมเซิร์ฟของ PVX นะครับผมก็เป็นการเปิดสัตว์แสงนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นได้มาจับสัตว์แสงกันนะครับผมนี่ไงครับ แสงทุกตัวเลยนะครับ แสงทุกตัวเลย ก็จะมีบางตัวนะครับ ที่ยังไม่แสงเพราะว่าน้องยังไม่ตายนะครับ นี่เลย สวยมากครับ แสงตรงนี้ก็โอ้โหกำลังโจมตีกันเลยเดี๋ยวเราไปเก็บชิปกริฟฟินกันเลยครับผม ไปหากริฟฟินโอ้ยดูแรปเตอร์สิแสงโอ้โห นี่เลยกริฟฟินแสง ยิงมันครับทุกคน เฮ้ยอยู่ไหนแล้วอะ ตีก็ได้ครับ ตีมัน เอ้ย <laughs> นี่ไงครับแรงเกิน <laughs> ร่างสลายเลย ไม่ได้เอาชิปเลยครับ เดี๋ยวเรามาตีอัลโลตรงนี้แล้วกันครับ โอ้โห อัลโลหลายตัวเชียว นี่ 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 เอ้า หายอีกแล้ว โอ้โห อัลโลเอ้ย ก็ตีมันไปเลยนะครับ ตีไปเลย โอ้โห เวลเยอะว่ะ เวลเยอะว่ะ ตอนนี้เวลเยอะว่ะ มาดิ เอ้ยเนี่ย สยบเพราะปืนเทคนะครับ ไปหากริฟฟินกันต่อ <laughs> นี่เลยตัวนี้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  ลงมายิงดีกว่าครับ ลงมายิง เราต้องยิงแรปเตอร์ตัวนี้ก่อนครับ นี่ ตีนกเราเหรอ นี่เจ้าจะตายแล้วครับ เราต้องยั้งมือหน่อยนะครับผม เพื่อไม่ให้ร่างน้องสลายนะครับ 600ละ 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 นี่แน่ตายแล้ว เอ้ายังอ่ะโอ้โหยัง เสือ เอ้ย โอ้โห ต้องเคลียร์สัตว์ป่าก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นน้อง พอตายแล้วสัตว์ป่าก็จะมากินนะครับ ตายสักที เฮ้ย เหลือ400ละ เหลือ400ละ อุ้ย นกฉัน ลูกฉัน นี่ครับผม เข้าไปเก็บเลย นี่เลยครับ เราได้มาแล้วนะครับ ชิปกิฟฟิน ได้มาแล้วครับผม ออกไปไหนอะ นี่เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ชิปกิฟฟินมาแล้วนะครับผม ก็หนึ่งชิปนะครับ ก็จะได้ kibble 1ชิ้นนะครับผม ถ้าเราจะทำ2ชิ้นเราก็ต้องเก็บ2ชิปนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปยิงอีกสักตัวครับ อีกสักตัว เอาไปครับ เราไปหาอีกตัวนึงครับ เจอตรงนี้ครับ ตรงนี้ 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 จอดเลย จอด ยิงเสือก่อนเลยครับ เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ก่อนเลย อุ๊ย 100ละ นี่ เรียบร้อยครับผม ไป เก็บอีกหนึ่ง นี่ เราก็ได้มา2คลิปแล้วนะครับ นี่เลย นี่ พอแล้วครับวันนี้ อุ้ยติด อ๋อ ไปครับ กลับบ้าน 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 แล้วก็ได้คลิปมา2คลิปแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผม เราก็กลับไปที่บ้านกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผม แอดฟ้าก็ถึงบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำชิปกิฟฟินให้ดูนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านแอดมินของ PVX นะครับผม ก็ตรงนี้จะเป็นสัตว์รักนะครับ สัตว์แสงนะครับ บ้านแอดมินก็จะอยู่ตรงนี้เลย อุ้ย ดูสิ ดูสิ คอยาวโครงกระดูกครับผม คอยาวโครงกระดูก โอ้โห กีก้าโครงกระดูกครับ สัตว์บอส ไปครับผมทุกคน นี่ หลังจากที่เราได้ชิปกิฟฟินมาแล้วนะครับผม พร้อมที่จะทำ kibble กิฟฟินแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือเครื่องนี้นะครับผม เครื่อง kibble นะครับ นี่เลยเราก็วางเลยนะครับ เครื่อง kibble นะครับ ปึ๊บ และเราก็ต้องมี kibble นกยักษ์ครับ นี่เลยเควสซอ สามารถกดจากโต๊ะนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกที่จะปรุงก็ปรุงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะครับผมเปิดเครื่อง kibble เลย ใส่แผ่น element ลงไปครับ ใส่ชิป griffin เข้าไปครับ kibble นกยักษ์ครับผม แล้วเราก็กดที่ชิป griffin นะครับ กด proceed ตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะบอกว่า1 element กับ kibble นะครับ Other kibble ก็คือสัตว์ทั่วไปนะครับ ก็จะแลก1 kibble griffin นะครับ กด transfer ไปเลย นี่ครับผมเราก็จะได้ kibble griffin มาแล้วนะครับ อีกคลิปหนึ่งครับ proceed นี่เลยครับ เราก็จะได้ kibble griffin มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เลยครับ เก็บครับ เก็บของ นะครับผม เราก็จะได้ kibble griffin มานะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม การทำ kibble griffin นะครับ สำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับผมก็ทำวิธีนี้ได้เลย หรือใครจะใช้เนื้อน่องหรือ kibble unroll ก็ได้ แต่ก็จะใช้เยอะหน่อยและเวลาก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ ก็ griffin ก็จะเป็นสัตว์พิเศษหน่อยนะครับ ลูกเกิดมาต้องอยู่ใกล้แม่นะครับ แล้วก็ไม่สามารถ unclaim ให้กันได้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมเอาชีวิตรอดกันใน Dinosarin นะครับ บ๊ายบาย บุยบุย เฮ